นี่ดอกชมพูพันทิพย์ สวยมากสีชมพู โอ้มีนกอะไรตัวใหญ่ด้วย นู่นนกไก่นาอันนี้นกอะไรไม่รู้ครับตัวใหญ่มาก โหถ้าเป็นบ้านผมไม่เหลือเนี่ย ถ้าเป็นบ้านผมนี่ก็วิ่งหนีแล้วบินหนีแล้ว ถ้าเห็นคนมาแบบนี้ อันนี้คือว่าเขารู้สึกว่าปลอดภัยคนไม่ทำร้ายเขานะเขาก็อยู่ให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ย ต่าง แบบเขาก็ไว้ใจคนนะเพราะว่าเมืองไทย เขาไม่ใช่ เขาไม่มี เขามีกฎหมาย คุ้มครองสัตว์นะครับผม นู่นนกไก่นาครับสองตัว ว้าว เนี่ยครับ ว้าวเหมือนไม่ใช่กรุงเทพเลยนะ ว่าไหมทุกคน เหมือนอยู่ที่ต่างจังหวัด โอ้โหสวยมากวิวตรงนี้ เป็นวิวตึกแล้วก็โล่งๆแล้วก็มีป่าบัว แล้วก็มีดอกปอเทือง ดอกปอเทืองกำลังบาน สวนวชิระเบญจทิศนะโอ้ เมื่อกี้ลืมชื่อสวนไปเลยไป วิวตรงนู้นน่ะสวยมาก เป็นเหมือนกลางทุ่งเลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สวนวชิระเบญจทิศนะครับผม
ว้าวตรงนี้ แสดงว่าแถวนี้ก็นะมีกระรอกด้วย น่าจะเยอะเหมือน แต่ไม่เยอะ เท่าจตุจักรนะฮะ ว้าว อันนี้เป็นลานกิจกรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะเพราะว่า มีจุดแสดง ดนตรี เนี่ยฮะ นะเขาจะจัดงานดนตรีประมาณนี้ ว้าวคนเยอะมาก บรรยากาศเป็นเหมือนทุ่งเลยนะ เหมือนทุ่งหญ้ากว้างๆยาวๆไปเลย ร่มรื่นดีนะฮะ บรรยากาศน่านั่งพักผ่อนมาก ว้าว ถนนตรงนี้ก็สวย เป็นต้นไม้ยาวไปเลย ด้านนี้ก็จะไปทางสวนรถไฟ บรรยากาศทุ่งหญ้าโล่งๆนะฮะเป็นแบบเห็นแล้วสบายตา ลมพัดเย็นเชียบ น่ามานั่งชมบรรยากาศน่ามานั่งพักผ่อน จะเป็นทุ่งหญ้าสองทุ่งหญ้าตรงนี้ก็จะเป็น ห้วยหนองคลองบึง จะมีดอกไม้ชมพูพันทิพย์นะถ้าเกิด แบบ มาตอนที่เขายังไม่ร่วงโรยนะสวยมาก เสียงนกเสียงการ้อง สบายแบบฟังแล้วสบายใจ เหมือนอยู่ในป่า บรรยากาศกลางทุ่งโอ้โหแบบ สุดยอดมากครับผม สดชื่น ว้าว เป็นโล่งๆนะฮะ ข้างสองข้าง แต่ว่า จะมีต้นไม้ตรงถนนนี้ทำให้แบบ feel สวยทำให้แบบได้วิวแบบหนึ่ง แล้วก็ได้ feel อีกอย่างหนึ่ง ได้ feel สวยไปอีกแบบ
อ้าวซ้ำอีกได้ ใครเข้ามาดูวะ ไอ้นี่ไอ้นี่
นี่ดอกชมพูพันทิพย์ สวยมากสีชมพู ส่วนนี้ก็เป็นสวนที่ร่มรื่นมากนะฮะ ไม่แตกต่าง แต่ว่าที่สำคัญก็คือเขาจะปลูกดอกไม้ สับเปลี่ยนตลอดทั้งปีเลยนะครับ จะเป็นทุ่งบัวดอกบัวตรงนี้ ผมเคยมาถ่ายคลิปแรกแล้วนะฮะ สวยมาก ดอกปอเทืองตรงนั้น กำลังจะออกดอกเป็นสีเหลืองๆ ถ้าออกดอกเยอะๆนี่จะสวยมากครับตรงนี้ ดอกปอเทือง วันนั้นมาเห็นนก ตรงนี้มาเห็นนก เห็นนกอยู่ที่เดิมอีกแล้วครับทุกคน เขาน่าจะชอบตรงนี้มากกว่า อ๋อ มีนกไก่นาด้วย โอ้มีนกอะไรตัวใหญ่ด้วย นู่นนกไก่นา อันนี้นกอะไรไม่รู้ครับตัวใหญ่มาก โห ถ้าเป็นบ้านผมไม่เหลือเนี่ย ถ้าเป็นบ้านผมนี่ก็วิ่งหนีแล้วบินหนีแล้ว ถ้าเห็นคนมาแบบนี้ อันนี้คือว่าเขารู้สึกว่าปลอดภัย คนไม่ทำร้ายเขานะ เขาก็อยู่ให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ย ต่าง แบบเขาก็ไว้ใจคนนะ เพราะว่าเมืองไทย เขาไม่ใช่ เขาไม่มี เขามีกฎหมาย คุ้มครองสัตว์นะครับผม นู่นนกไก่นาครับสองตัว ว้าว แต่ไม่รู้พันธุ์นกชื่ออะไรเนาะ แต่ว่าสวยมาก ผมเคยไปดูนกกระเรียน ที่บุรีรัมย์อยู่นะ คลิปแรกๆนี่แหละผมทำคลิปไว้ ไปปล่อยนกกระเรียนนะฮะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะตัวเบ้อเร่อเลยนะตัวเท่าคนเลยสูงเท่าคนเลย อ่ะนี่ครับ นี่แหละครับประเทศไทย ที่นี่ที่ผมชอบบรรยากาศตรงนี้เพราะ เป็นทุ่งปอเทืองที่สวยแล้วก็เป็นทุ่ง ดอกบัวนะฮะ ว้าว ดูนี่สิ บรรยากาศ โอ้โหโคตรได้เลย ดูสะพานตรงนี้ เนี่ยครับ ว้าวเหมือนไม่ใช่กรุงเทพเลยนะ ว่าไหมทุกคน เหมือนอยู่ที่ต่างจังหวัด โอ้โหสวยมากวิวตรงนี้ เป็นวิวตึกแล้วก็โล่งๆแล้วก็มีป่าบัว แล้วก็มีดอกปอเทือง ดอกปอเทืองกำลังบาน ว้าว สุดจัดครับผม เราจะเห็นวิว ฝั่งนี้ สวยมากครับ จะเป็นวิวตึกแล้วก็เป็นที่โล่งๆแล้วก็มีต้นไม้โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในกรุงเทพแบบนี้นะสวนแบบนี้ ว้าวชอบมากครับ เห็นแล้วชื่นใจเลย ว้าว สวยมากครับทุกคน จะมีทางให้เดิน เนี่ยชอบมากชอบมาก ว้าว ถ้าเป็นดอกที่ ออกเต็มน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูอีกที่นึงครับ ว่าดอกปอเทืองจะสวยงามขนาดไหน รับรองว่า บรรยากาศตรงนี้ จะเป็นสีเหลืองไปหมดเลย เหลืองไปหมดเลย แล้วก็สวยงามมาก ว้าว ความคิดดีมากนะ น่าชื่นชม สวนวชิระเบญจทิศนะฮะ หรือจำชื่อผิดอีกแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ว้าว ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปนะครับ สวยงามมาก โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้แล้ว วิวแบบนี้นะ ในกรุงเทพ ท่านผู้ชม อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับผม ต้องมาสัก ค่ำๆหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนมาก ต้องมาสัก5 โมงเย็นประมาณนั้น 5 โมงเย็นพอดี ว้าว เหมาะสมมากครับผม สวยมาก เราจะเดินไปตามสะพานไม้ เป็นบ่อบัว ว้าว ดอกสีขาว ดอกสีชมพู ว้าว ร้อนแดดมากทุกคน <laughs> ว้าว แถวนี้ก็ปลูกผลไม้ได้ด้วย แก้วมังกร ต้นหม่อน อุโมงค์ต้นหม่อน โอ้ ดอกชมพูพันทิพย์ร่วงฮะ เต็มเลย สวยมาก อุโมงค์ต้นหม่อน ดอกชมพูพันทิพย์ร่วงหมดแล้ว ได้ฟิลเหมือนแบบต่างจังหวัดยังไงไม่รู้ <laughs> ว้าวสวยมากดอกชมพูพันทิพย์นะฮะ ก็จะร่วง เต็มพื้นเลย ว้าว บรรยากาศดีดี ฝั่งนี้ก็เป็นดอกปอเทือง ยังไม่ออกดอกเยอะนะฮะ ออกเป็นบางต้นถ้าออก พร้อมกันหมด ทีเดียวนี่จะสวยมากต้องรอดูอาทิตย์หน้าครับผม ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม